รายการมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางถนนมีข่าวมาฝากไปติดตามกันครับ
แต่ละปีประเทศไทยมีคนตายจากอุบัติเหตุทางถนนมากกว่า สองหมื่น ศพ และสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจาก
คน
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 เกิดจากคน
ร่วมติดอาวุธทางปัญญาพาประเทศสู่ความปลอดภัยทางท้องถนน กองป้องกันการบาดเจ็บ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญทุกท่านร่วมประกวดคลิป ทักษะคิดเอาชีวิตรอดบนท้องถนน Human Factor for Road Safety เปิดรับสมัครวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามและสมัครได้ที่เพจกองป้องกันการบาดเจ็บ และเพจมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางท้องถนน โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม ห้า ห้า ห้า
ความปลอดภัยง่ายนิดเดียว ดูตัวเองออก บอกตัวเองได้ แก้ไขตัวเองเป็นปลอดภัยครับ
ใช้ทักษะคิดติดอาวุธทางปัญญา พาชีวิตรอดปลอดภัยบนท้องถนน มาร่วมมือกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน